ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็ Trevor Henderson Creature อีกแล้วนะครับ เนื่องจาก part ที่แล้วนะครับ มีน้องบอกว่าอยากให้พี่ทำตัวตูนไหนก็ได้ครับ Behemoth Behemoth นี่น่าจะอยู่กับไอ้พวก Giant ใช่ปะ2 Sea Eater อันนี้ก็น่าสนใจ 3 นะครับ Precursor of the First โอเค วันนี้เรามาดูเจ้าตัวนี้กันดีกว่า โอเค ผมรู้ละ ได้ไปละหนึ่ง phobia หนึ่ง phobia เรื่องกลัวทะเลนะครับ กลัวน้ำลึก ข้างบนนกใช่ไหม โอเค เปรียบเทียบขนาด จากนกแล้วนะครับ มันน่าจะตัวใหญ่มาก 2 น่าจะเป็น megalophobia phobia เรื่องกลัวของใหญ่ อะ มี2ตัวเฉย เรื่องราวของเราวันนี้นะครับก็คือเจ้า Sea Eater แปลเป็นไทยมันแปลว่านักกินทะเล เห็นรูปไปแล้วใช่ปะเห็นวิดีโอแล้ว Sea Eater เป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายท่อขนาดมหึมา มีแขนใหญ่สองข้าง และปากขนาดมหึมา มันถูกสร้างโดยผู้ใช้ QM Blue บน Subreddit Trevor Henderson และได้รับการโหวต 134 ครั้ง โพสต์ต้นฉบับได้รับการดูแลโดยผู้ใช้ โอเค ปัจจุบันยังไม่สามารถเข้าใจต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตนี้ได้ทั้งหมด แม้ว่าความเข้าใจของเราอาจจะลึกซึ้งยิ่งขึ้นในอนาคต เมื่อฉันเพิ่มเนื้อหาลงไปใน Subreddit นี้พ่อใหญ่เทรเวอร์ไม่ได้วาดเลย แต่ก็อยู่ในหมวด Trevor Henderson ยังไงสิ เรามาดูรูปร่างกับขนาดมันนะครับ Sea Eater เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร คาดว่ามีความสูงประมาณ 5 กิโลเมตร กว้าง 4.5 กิโลเมตร และยาว 25 กิโลเมตร จากอำเภอหนึ่งไปอีกอำเภอหนึ่งเนี่ยความยาวมันเนี่ย เช่นเดียวกับปากของมันที่มีความสูงประมาณ 4.8 กิโลเมตร และกว้างถึง 4.4 กิโลเมตร แขนของ Sea Eater แต่ละข้างยาว 5 กิโลเมตร โดยโครงสร้างกล้ามเนื้อที่เด่นชัดของใบหน้า ปากของ Sea Eater จึงอ้ากว้างอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหมายความว่ามันสามารถกินอะไรก็ได้ที่ขวางทาง น่าจะประมาณปลาวาฬ100ตัวรวมกัน หรือจะอาจจะเยอะกว่านั้น ผิวหนังของ Sea Eater ประกอบด้วยน้ำและหนังหนาสีฟ้าอมเขียว ในขณะที่แขนของมันประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตในทะเลที่ตายแล้ว มันแดกสิ่งมีชีวิตในทะเลแล้วเอาไปงอกเป็นแขนเหรอ หรือว่ามันรวมไอ้พวกที่ตายแล้วเนี่ย มาสร้างเป็นแขน เออเว้ยเริ่มอีหยังละด้วยแขนอันใหญ่โตของมันสามารถดันตัวเองขึ้นจากพื้นมหาสมุทรด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ 1,609 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันดันตัวเองจากพื้นใช่ปะหรือว่ามันเคลื่อนที่ ดูในคลิปตะกี้เหมือนมันจะอยู่เฉยๆนะ แม่งว่ายน้ำได้เร็ว 1,000 กิโลต่อชั่วโมง 1,600 กิโลไม่มีใครหนีรอดเงี้ย <laughs> ถ้าโดนมันจ้องจะแดกนี่ตายสามารถมองเห็น Sea Eater ได้จากระยะไกลหลายกิโลเมตรเนื่องจากขนาดอันใหญ่โตของมัน มันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรลึกซึ่งห่างจากชายฝั่งหลายแสนเมตรปรากฏการณ์ที่เรียกว่า clumping ส่งผลกระทบต่อ Sea Eater จนถึงขณะนี้ข้อมูลเดียวที่ทราบเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้คือมันทำให้สิ่งมีชีวิตเริ่มสลายตัวและถอยกลับลงไปในน้ำลึกขึ้น ปรากฏการณ์นี้ดูเหมือนจะเกิดขึ้น เฉพาะเมื่อร่างกายของมันจมอยู่ในน้ำ น้อยกว่า 10% เท่านั้น Crumbling เหมือนสึนามิ แต่ว่าสิ่งมีชีวิตจะสลายตัว แล้วก็เริ่มกลับไปอยู่ในน้ำลึกขึ้น สึนามินี่ก็คือก่อนจะเกิดนะครับคลื่น ไม่ใช่คลื่นทะเล จะเคลื่อนตัว กลับเข้าไปนะครับชายหาดนี่จะแบบแห้งเลยแบบโล่งเลย หลังจากนั้นสึนามิก็บึ้มมา หรือว่าอีตัวนี้มันมีอะไรเกี่ยวข้องกับสึนามิ น่าสนใจฉลาม Sea Eater เดี๋ยวเรียกว่าฉลามแล้วเหรอ Sea Eater แทบจะไม่เคยโผล่พ้นน้ำ2 กิโลเมตรเหนือผิวน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกอินเดียและแอตแลนติกอย่างไรก็ตามเคยมีการค้นพบฉลามชนิดนี้ ใกล้ Arctic Circle ผู้ที่เดินทางในน่านน้ำเหล่านี้ควรระมัดระวังฉลาม Sea Eater และภาวนาขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ทำไมคำแปลตรงนี้เป็นฉลาม Sea Eater วะแบบในนี้ก็เขียน Sea Eater เฉยๆนะไม่ใช่ Shark Sea Eater โอเคคำแปลมันแปลกๆนะครับ Google พยาน มีคนเคยเจอมาด้วยเหรอ วันที่ 9 กรกฎาคม คศ 1923 เอเวอร์ลิน แมรี่ซึ่งต่อมาถูกเรียกว่าพยานหมายเลข 46 กำลังเดินทางจากบ้านเกิดของเธอที่ไมอามี่ไปเยือนเดโทนาบีชรัฐฟลอริดา เธอสังเกตเห็นสิ่งที่ดูเหมือนภูเขาสีน้ำเงินขนาดใหญ่ในน้ำ ซึ่งดูเหมือนจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง 5 นาทีต่อมามันก็มาถึงฝั่งแล้ว ซึ่งเธอสามารถบอกได้ว่ามันคือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติชนิดหนึ่ง สิ่งที่เธอเรียกว่าหนองน้ำ มีขนาดใหญ่อย่างน่าเหลือเชื่อ จนดูเหมือนว่ามันไม่สามารถ ขยับน้ำหนักตัวอันมหาศาลของมันด้วยแขนที่ค่อนข้างบางทั้งสองข้างได้ ในตอนนี้สิ่งมีชีวิตนั้นได้ยกมือขึ้นเพื่อเดินบนฝั่ง และเอเวอร์ลินก็ขับรถออกไปแล้ว อย่างไรก็ตาม เมื่อเธอหันกลับไปมอง สิ่งมีชีวิตนั้นกำลังถอยกลับลงสู่มหาสมุทร เศษซากขนาดเท่าบ้านหลังเล็กๆ ร่วงลงมาจากท้องของมัน หลังจากนั้นไม่นาน คลื่นยักษ์ที่รุนแรงก็ซัดเข้ามาหาชายฝั่ง ทำลายอาคารและภูมิประเทศต่างๆ เอเวอร์ลิน แมรี่ เป็นพยานคนแรกที่รู้จัก Sea Eater เธอบอกได้ทันทีว่ามันคือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ครับ ตัวแม่งยาว 25 กิโล สูง 5 กิโล ปากแม่งกว้าง 4 กิโล ดูแวบเดียวก็รู้ <laughs> มันเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ผมกล่าวไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นไม่นานคลื่นยักษ์ที่รุนแรงก็ซัดเข้าหาชายฝั่ง สึนามิ Sea Eater ทำให้เกิดสึนามิได้งั้นหรือ เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ พยานอื่นๆก็มีแค่บอกว่าพบเห็นนะครับ แล้วก็มีบอกว่าห้ามอ่านซะด้วย ต่อมาน่าจะเป็นพวกทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีอายุ ความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง คือสิ่งมีชีวิตนี้มีอายุหลายหมื่นปี เนื่องจากมีภาพวาดในถ้ำของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีปากและแขนขนาดใหญ่ แม้ว่าในสมัยนี้แขนจะบางกว่าหรือเปล่า อีกความเป็นไปได้หนึ่ง คือสิ่งมีชีวิตนี้อาจมีลักษณะคล้ายแมงกะพรุนอมตะ เมื่อมีอายุมากพอแล้ว ชั้นนอกของเนื้อหรือว่าหนัง จะถูกลอกออกและละลายลงในน้ำทะเลเมื่อเวลาผ่านไป ข้อเท็จจริงนี้ได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติม โดยภาพวาดบางภาพที่แสดงสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กกว่า ซึ่งมีความยาวประมาณ 100 เมตร โดยอ้างอิงจากภาพวาดเหล่านั้น จะว่าไปมันเหมือนอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้จักนะ นินเงนเหรอมันเป็นตัวเงาขาวๆอ่ะ ลักษณะคล้ายๆกัน ถ้าผมหารูปเจอเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูนะครับ ทฤษฎีขนาด Sea Eater ดูเหมือนว่าจะมีขนาดและน้ำหนักที่เล็กลง โดยในช่วงที่มันโด่งดังที่สุดมันสูง 5.5 กิโลเมตร กว้าง 4.8 กิโลเมตร และยาว 28.5 กิโลเมตร และมีโทนสีม่วงด้วย นี่มึงเล็กลงแล้วเหรอ เล็กลง 3 กิโลใช่ไหม ทฤษฎีครอบครัว จริงๆแล้วมีการพบตัวอย่างของ Sea Eater ที่แตกต่างออกไป 3 ตัวอย่าง ตัวอย่างแรกเป็นชนิดปกติ และเป็นชนิดเดียวที่พอเข้าใกล้ได้มากที่สุด พอที่จะยืนยันได้ ส่วนตัวอย่างที่ 2 มีลักษณะคล้ายกระเบนแมนต้าขนาดใหญ่ แม่งมีรูปร่างเป็นกระเบนซะด้วย มีลำตัวแบนกว้างและมีระยางคล้ายหางอยู่กลางหลัง โดยปกติจะพบเห็นได้ไกลกว่าตัวหลักหลายเท่า และเชื่อว่ามีขนาดใหญ่กว่ามาก ขนาดโดยประมาณคือสูง 2 กิโลเมตร กว้าง 30 กิโลเมตร และยาว 50 กิโลเมตร บ้านผมพุทไธสงเนี่ยไปบุรีรัมย์แม่งยาวขนาดนั้นเลย ส่วนตัวอย่างสุดท้ายเคยพบเห็นใกล้กับโครงกระดูกช้าง หรือคล้ายวันที่ 18 ที่บวมเป่ง มึงแปลอะไรของมึงวะเนี่ย เป็นชนิดที่สังเกตได้น้อยที่สุด และเมื่ออยู่บนฝั่งจะพบเห็นได้เฉพาะในน้ำที่ไกลมาก ซึ่งมักจะอยู่นอกเส้นขอบฟ้าบางส่วน เป็นชนิดที่ใหญ่ที่สุด ใกล้เคียงกับ Ocean Devourer อันนี้ก็ผู้กลืนกินอีกแล้วนะครับ ชื่อที่เราตั้งให้กับแมนต้า ขนาดของมันมีความสูงประมาณ 30 กิโลเมตร กว้าง 12 กิโลเมตร และยาว 55 กิโลเมตร โดยงวงยาวประมาณ 20 กิโลเมตร Ocean Devourer ตัวไหนกันแน่ที่เป็นตัวจริง โอเค ค่อนข้างคลุมเครือนะครับ เอาไว้ part หน้าแล้วกัน Ocean Devourer เนี่ย ที่เหลือก็เป็นเรื่องราวที่ไม่เชื่อมโยงกับเรื่องราวปัจจุบัน น่าจะเป็นพวก fan fiction หรือว่าเรื่องแต่งที่คล้ายๆกันอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอผ่านแล้วกัน โอเคนะครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ part หน้าจะทำตัวอะไรดีนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ ถ้าหากชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ หรือเราจะทำ Ocean Devourer ดี ก็น่าสนใจ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้